นะครับ วันนี้มาในระบบ 3-5-2 นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ เชียงใหม่ FC มาในระบบ 3-4-3 นะครับ
เกมเริ่มครับ ทีมเยือนนะครับเป็น ช่วงต้นเกมเน้นขึ้นทางขวาครับบอลที่รัฐพลเปิดเข้ากลางไม่ถึงแล้วโอ้โห เกือบจะสกัดพลาดเข้าโกลตัว มาครับเชียงใหม่เอาให้มาจังหวะนี้สวยเลยครับบอลอยู่ที่ตะวันโคสุโพครับตะวันยิงเลยครับโอ้โหปัดทิ้งโดนซ้ำแม่เคลียร์ทิ้งออกมาได้กลับมาที่สุภศักดิ์ครับ 1-2 แล้วหลุดเลยครับสุดเส้นหลังเปิดมาลูกนี้เอาสกัดแล้วบอลมาเข้าทาง ไดโลแปะแล้วเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โห ผู้รักษาประตูโดนบังหมดเลยครับ จังหวะแปร ธนดลเปิดมาลูกนี้โอ้ให้สวยเลยครับแล้วเป็นจังหวะซัดเอาย่อยไม่ได้ยิงยังไงครับดึงก่อนแล้วไหลมาแปรหนึ่งๆลูกนี้โอ้โหมงสกัดตรงเส้นประตูเลยครับวัชรินทร์ยิงอัดไปทีนี้ก็ติดบล็อกออกหลังด้วยครับแต่ว่าตัวในกรอบยังน้อยดานิโลหักกลับมาแล้วยิงตามน้ำลูกนี้โอ้โห ปัดได้ปลายมือครับเป็น super save ของธีรวัฒน์ครับอีกคืนกลับมาไม่ดีครับบอลสั้นไปครับกิติศักดิ์แย่งได้ ย้อนมาที่วัชรินทร์ก็ชะอ้าวแล้วลูกนี้อุ้ยในกรอบด้วยครับเสียลูกจุดโทษของการแข่งขัน เวโลโซเจอกับจตุรงค์วิ่งมาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับจุดตกจากกลางประตูเลยครับ ตีเสมอได้สำเร็จครับ1-1ครับขอนแก่น FC ครับโดนอัด2เลยครับอ้าวบอลเป็นของทางขอนแก่น แล้วได้ลองจริงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะซัดของพัทละสร้อยมาลัยครับ
ไม่ทันแล้วนะครับจตุรงค์สมกรแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันนะครับ ผู้ตัดสิน